สวัสดีครับผมจอมโอย วันนี้ผมจะมาทดลองเวฟ 110i นะครับว่า ความทนทานของมันจะเฟี้ยวขนาดไหนครับ มันจะเท่ขนาดไหนในทาง มอเตอร์ครอสนะครับผม เนาะ ใส่แว่นเพื่อความหล่อนะครับ
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
อันนี้มาดูของแต่งคร่าวๆกันก่อนนะครับ ของแต่งคร่าวๆก็จะมีล้อนะครับล้อ ล้ออะไรวะ ขอ17ใช่ไหม ขอ17ของ เขาไม่ใช่สปอนเซอร์ครับ ไม่เอ่ยนามนะครับผม แล้วก็ จะเป็น เบาะแสนนุ่มสบายครับกดเข้าไปมีแต่ พลาสติกนะครับผม แล้วก็สเตอร์ 14 14 33นะครับแรงชิบหายแล้วก็น็อตหายไปตัวหนึ่งนะครับผม คร่าวๆว่าวันนี้เราจะซิ่งกันได้มันแค่ไหนนะครับผมกับเวฟ110คันนี้นะ อ้าวถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปมันกันเลยครับ งั้น ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อก ทุกครั้งนะครับผม ใส่เสื้ออากาศด้วยนะ
DJ Arm Remix.
มันเป็นงึกงึกงักงัก งึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นกะอึกกะอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นอยากเตะจักจักมันเป็นบ่คือบ่คัก จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน สิงเลงมันเป็นทรงลงสิงเลง ทรงลงสิงเลงมันเป็นทรงลงสิงเลงมันเป็นบลงบเลงมันเป็นกุโสบเก่งมันเป็นวินวินเซ็งเซ็งมันเป็นองลงเองเลง ตึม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  จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน อย่างเดียว
ก็ จบไปแล้วกันนะครับกับ สัมภาษณ์ เวฟ 110 i ของเรานะครับ ถือว่าเขาเป็นรถอเนกประสงค์ก็จริงนะครับ ถือว่าตัวนี้จะตกรุ่นแล้วนะ ตัวใหม่มาแทนแล้วนะครับ ก็ มันก็เฟี้ยวนะครับ ทุกคน นะครับ ก็ระยะทางที่เราขี่มานะครับ ก็ ไม่ได้ ไกลอะไรมากนะครับ แต่ว่าเป็นทางที่โหด โหด โหดโหดเลยล่ะสำหรับคัน โอเคครับ มันถึงเวลาที่สมควรแล้วที่เราต้องปิดรายการนะครับผม พร้อมกับวิวพันล้าน ครับผม ผมก็ขยันทำจริงนะรายการปัญญาอ่อนแบบนี้ใครจะมาดู